สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับต้องนารานะครับใน Watchesup นะแล้วก็ Watchesup นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาอย่างถูกต้องนะทุกตัวเป็นของประกันศูนย์ไทยทั้งหมดนะครับแล้วจะบอกว่า Watchesup เรานะครับผ่านนาฬิกาผ่านมือเรามาหลายพันหลายหมื่นตัวแล้วนะครับอายุอานามตอนนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับมี follower ประมาณ สี่แสน คนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะซื้อลูกซื้อนาฬิกากับเรานะลูกค้าทุกคนเนี่ยเราอยากให้ดูนาฬิกาอย่างละเอียดที่สุดนะครับได้ความรู้ให้มากที่สุดนะครับผมก็เลยทำ Watchesup Review Channel ขึ้นมานะครับใน YouTube นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามได้เลยนะครับผมทุกๆวันนะจะมีนาฬิกาลงให้ทุกวันตอนเที่ยงตรงนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปติดตามดูกันนะ notification ขึ้นปุ๊บเข้ามาดูได้เลยก็จะเจอผมเองนะรีวิวนาฬิกาละเอียดละเอียดนะครับจะเป็นนาฬิกา counter brand ที่เราขายอยู่นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมมีนาฬิกา Seiko นะครับมาจัดให้นะซึ่งเป็นหนึ่งตัวที่มีความน่าสนใจมีความลึกล้ำมีความที่มาที่ไปดีมาก แต่ไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่นักในประเทศไทยโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าพ่อขายอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะไม่พูดถึงเท่าไหร่นักวันนี้มันคืออะไรมาดูกันนะฮะเดี๋ยวให้ดูกล่องกันก่อนเลยนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกล่องแบบนี้นะครับก็เป็นกล่องสไลด์แบบปกตินะครับอย่าลืมนะครับซื้อ Seiko นะครับจะต้องมีใบรับประกันนะครับแล้วก็จะต้องมีหนังสือคู่มือนะครับแล้วก็ใบรับประกันให้ด้วยนะครับถ้าเกิดไม่มีอย่าไปซื้อนะนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีประกันนี่เองนะครับและต่อมาเนี่ยให้ดูกล่องกันก่อนนะครับด้านในก็จะเป็นเปิดมาอย่างนี้นะครับปึ๊บนะสไลด์ฟับออกมานะครับแล้วข้างในก็จะเป็นกล่องเล็กๆอย่างนี้นะเปิดขึ้นมานะก็จะเป็นหมอนอย่างนี้เนาะนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมาเป็นตัวอะไรนะเดี๋ยวเปิดให้ดูทั้งสองตัวพร้อมๆกันนะฮะนี่อุ้ยนะครับหันหลังให้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูสองตัวพร้อมๆกันนะครับจะเป็นนี่โอ้โหตัวนี้น่าตื่นเต้นนะตัวนี้รู้สึกว่าแม้แต่ผมเองที่เป็นคนเล่นนาฬิกาแล้วก็เป็นคนขายนาฬิกาในตัวเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันมีความมีที่มาที่ไปที่เจ๋งมากนี่ครับมันคือเจ้าตัวนี้นี่เองนะครับมันคือเต่าจานบินครับนะนี่ไงเต่าจานบินเนี่ยหรือว่าหลายๆหลายๆคนเนี่ยเขาเรียกกันว่าเต่า ยู เอฟ โอ นะเพราะว่ามันจะมีกระดองเหมือนกับเต่านะครับแล้วก็จะเป็นกระดองที่แบบเป็นแบบเหมือน ยู เอฟ โอ หรือจานบินเนี่ยซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับรหัส SRPC ศูนย์เก้า นะครับกับรหัส SRPC สิบเอ็ด นะฮะตัวนี้ก็จะมีความเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งผมเอาสีดำมารีวิวให้ดูใกล้ๆเนาะนะครับจะได้ชัดๆนะตัวนี้นะครับมีความเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งที่แบบเจ๋งจริงเจ๋งจังเลยนะก็จะเป็นเรื่องของตัวนี้มันอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่าซีรีส์ Recraft Series เนี่ยซึ่ง Recraft Series เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะเป็นนาฬิกา Seiko โบราณโบราณทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วเขาเอาออกมาผลิตใหม่โดยพัฒนาเครื่องพัฒนาสเปคพัฒนากระจกต่างๆแล้วก็เอามาผลิตใหม่ให้เป็นรุ่นใหม่แต่ว่าเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้น Recraft Series เนี่ยเป็นซีรีส์ที่คนเล่นกันแบบมหาศาลมากๆนะแล้วก็มันได้ความคลาสสิกของความเป็น Seiko จริงๆอ่ะนะครับเนื่องจากว่า Seiko ก็เป็นแบรนด์ที่แบบเป็นตำนานในตลอดเวลาใช่ไหมวันนี้เนี่ยมันเป็น Recraft Series นะเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีมากๆนะมาดูกันต่อนะฮะตัวนี้นะครับก็ มีความเจ๋งประการที่หนึ่งเลยนะก่อนอื่นที่จะพูดเลยนะ เดี๋ยวให้โฟกัสกันนะ ความเจ๋งประการที่ หนึ่ง คือนะตัวนี้นะครับขนาดตัวเรือนเนี่ยจะอยู่ สี่สิบสี่ มิล แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีการหักมุมเป็นเหลี่ยมเห็นไหมตรงนี้มันกลมมาปุ๊บเป็นเหลี่ยมบนเหลี่ยมล่างนะ โดยที่เส้นผ่าศูนย์กลางตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลนะ แต่ว่าจริงๆแล้วปกติ สี่สิบสี่ มิล ซึ่งก็ได้ความเป็นแบบคลาสสิกนาฬิกาโบราณเก่าๆเนี่ยเขาจะทำเป็นทรงนี้กันเยอะนะ รวมถึงมันเป็นทรงแบบจานบินนะ คือเป็นทรงที่เหมือนจะมี bezel แต่ไม่มี bezel ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในทรงที่คลาสสิกมากๆ คือใส่ขึ้นข้อแล้วแบบดูดีแบบคลาสสิกแบบสวยงามแบบคนชอบกันเยอะมากสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวให้โฟกัสแป๊บนึงนะโอเคนะแล้วตัวนี้เนี่ยครับมีความเจ๋งไปมากกว่านั้นอีกนะครับก็คือว่ามันใช้เครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก นะครับก็จะเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานสูงนะเพราะ reserve นานไขลานได้นะครับแล้วก็อยู่ได้ประมาณสองวันเนี่ยแล้วเดินเสถียรมาก ยี่สิบสี่ Jewel เป็น automatic นะฮะแล้วตัวนี้นะครับก็ เป็นหนึ่งในตัวที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากแล้วดูความหนาความหนา สิบสาม มิลคือกำลังสวยแล้วแบบมันเป็นเต่าจานบินคือจริงแล้วตรงเนี้ยตัวทรงเนี้ยมันเจ๋งตรงที่ว่ามันเป็น Recraft Series เลยคือมันแบบเป็นนาฬิกาคลาสสิกโบราณสวยๆ แต่ว่าเอามาทำใหม่ให้มันสเปคดีขึ้นใช้งานได้จริงมากขึ้นนะกระจกก็จะเป็นกระจกแบบโดมเหมือนนาฬิกาเก่าๆเห็นไหมกระจกแบบโดมซึ่งเป็นแบบ Hardlex ด้วยกันรอยอย่างดีเยี่ยมนะตัวนี้นะครับคือเป็น Hardlex Crystal นะครับและที่สำคัญตัวนี้นะครับมีการอัปเกรดเพิ่มเติมนะข้างหลังเนี่ยเขาก็จะทิ้งว่าทิ้งความคลาสสิกเอาไว้ด้วยการใช้สปริงเด้งขึ้นมานะครับเปิดปุ๊บเนี่ยนะฮะด้านในนะครับก็จะเป็นฝาหลังเปลือยโชว์เครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก นะดำน้ำหนึ่งร้อย เมตร ต้องบอกว่าในสมัยก่อนโบราณโบราณเนี่ยก็จะไม่มีฝาหลังเปลือยแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็จะมีฝาหลังเปลือยซึ่งก็เป็นกระจกกันรอยด้านหลังด้วยนะครับแล้วเครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก ก็มีข้อดีอีกอย่างคือบอกได้ทั้งวันและวันที่เนี่ยสวยมากตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบ น่าสนใจมากๆนะถ้าใครเล็งๆอยู่ผมก็แอบจะเชียร์หนักเหมือนกันเพราะว่ามันได้ความแบบได้ความ Seiko นะฮะอ่ะนี่คือสีน้ำเงินนะครับมาพร้อมกับเข็มแดงนะครับน้ำเงินก็จะมาแบบน้ำเงินแบบ deep deep หน่อยนะเป็นน้ำเงินแบบรุ่นใหม่ๆนิดนึงนะน้ำเงินมันจะแบบคลาสสิกคลาสสิกสีดำก็สวยๆเข็มดำเข็มส้มน้ำเงินเข็มแดงนี่นะก็ดีมากนะสเปคก็ดีอะไรก็ดีนะดำน้ำได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะฮะแล้วก็ ครบนะครบนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ถัดมานะตัวความเจ๋งของพรายน้ำดีกว่าว่าพรายน้ำในยุคโบราณอาจจะไม่ได้สว่างเท่านี้นะแต่ตอนนี้สว่างนะฮะเปิดพรายน้ำกันเลยดีกว่านะฮะก็ปิดนี่ปุ๊บเนี่ย นี่ครับ นี่ครับคือพรายน้ำของเขาโอ้โหดูดิจี๊ดจ๊าดสะใจมากๆนะพรายน้ำคือเป็น Super Lume แล้วเป็นเข็มอ่าพรายน้ำแบบเป็นเข็มนะไม่มีที่เลขสามแต่ว่าไม่มีที่วินาทีแต่ว่ามีครบทุกที่ที่เหลือนะครับก็สามารถดูเวลาได้อย่างชัดเจนมากๆพรายน้ำก็จะเป็น Super Luminova นะโอเคไปกันต่อเลยนะฮะประมาณนี้นะครับก็สรุปใจความสำคัญคือผมอะนะครับข้อมือเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ขนาดสี่สิบสี่แล้วดูเป็นเต่าจานบินจะเป็นจานกว้างนะไม่มั่นใจว่าใส่ได้หรือเปล่าอ๋อใส่พอดีเป๊ะเลยนะก็จะบอกว่าใส่แล้วรู้สึกว่าดูคลาสสิกมากให้ดูไกลๆก่อนนะดูดิใส่แล้วดูแบบว่า classy แบบดูมีสไตล์หรูๆสบายๆแล้วก็ไม่เวอร์วังอะไรนะให้ดูใกล้ๆกันหน่อยนี่ครับ ใส่แล้วเป็นประมาณนี้ ซึ่งข้อมือ เจ็ด นิ้วของผมถือว่าเป็นมาตรฐานชายไทยปกตินะแปลว่าผู้ชายใส่ได้แทบทุกคนนะข้อมือเล็กข้อมือใหญ่พอใส่ได้หมดนะครับก็สวยมากจริงผู้หญิงก็ซื้อรุ่นนี้ไปใส่เยอะด้วยความคลาสสิกดูไม่แรงของเขานะแล้วก็เนี่ยนะครับมีการ brush ด้านสลับเงาเล็กๆ น้อยๆ เล่น detail ต่างๆ คือมันเป็นรุ่น Recraft ที่ทำออกมาได้สมศักดิ์ศรีของรุ่นคลาสสิกของ Seiko มากๆเลยเนี่ยสรุปงี้นะครับก็ตัวนี้เนี่ยได้สเปคมาค่อนข้างโอเคนะผมก็จะพูดตลอดว่าเครื่อง สี่ อาร์ สามสิบหก นะถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะ ลงตัวแล้วแหละนะครับเพราะว่า power reserve ก็นานพอนะคือประมาณ สอง วันกว่า รวมถึงมีขายลานขึ้นลานเก็บได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเดินเสถียรเดินนิ่ง แล้วก็ใช้งานได้ดีแล้วตอนนี้ Seiko นะครับออกเครื่อง สี่ อาร์ แทบทุกรุ่นแล้วนะพวก New Five Sport ก็เป็น สี่ อาร์ หมดแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันจะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซ่อมเวลาบำรุงต่างๆ ช่างก็จะเก่งอะไรก็จะเยอะเรียกว่าซื้อ Seiko เนี่ยก็เหมือนซื้อโตโยต้าในประเทศไทยกันเลยนะฮะโฟกัสกล้องให้หน่อยครับนะครับซื้อ Seiko หรือซื้อเหมือนซื้อโตโยต้าในประเทศไทยเลยนะครับประมาณนี้นะถ้าตะกุกตะกักขออภัยนะไม่ตัดนะเพราะว่าเราจะ run through ยาวๆไปเลยนะนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Watches Up เนี่ยก็มีราคาพิเศษนะครับแล้วก็มือหนึ่งของแท้กล่องใบครบการส่งไทยแน่นอนนะครับอย่าลืมก็ช่วยติดตามช่องผมด้วยนะฮะรวมถึงนะครับถ้าอยากได้นาฬิกาตัวเนี้ยราคาปกติที่ถูกกว่าห้างมากๆ แต่เป็นประกันศูนย์ไทยเหมือนกันเนี่ยนะครับสามารถตามลิงก์ด้านล่างนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็ลิงก์ด้านล่างนี้ปุ๊บเข้าไปคุยกับแอดมินผมเจ๋งแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะกับเต่า ยู เอฟ โอ หรือเต่าจานบินที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้นักแนวนี้ก็เรียกว่าผมก็เล่าให้ฟังทุกอย่างเชิงวิเคราะห์ให้ฟังด้วยนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์กันไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ